สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้มาพ้อกับหนูคือเก่านะคะ ในช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์ มื้อนี้หนูพากิน ตำแซลมอนขนมจีนจ้า เห็นบ่จ้ะแซลมอน จ้ะ มามาจ้ะ บ่แนะนำผักคือเก่าจ้ะ อืม มันแซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะแซลมอน อืม มาจ้ะ ว้าพี่น้องหนูไปย่างซื้อ หนูทันได้กินข้าวเด้อจ้ะ หนูไปซื้อแซลมอนนี่แหล้วจ้ะ เมื่อยคักพี่น้องแดดร้อนร้อน นึกว่าเจ้าของสิเป็นลมแล้วจ้ะ หยุดย่างหยุดย่างสามเทื่อจ้ะหนู จั่งมาฮอดบ้าน แดดร้อนคักสิงคโปร์ เกือบเป็นลมเกือบบ่รอด ผักขาเหี่ยวแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำหนู แซ่บอีหลีจ้ะ กินหยังก็บ่คักคือตำเส้นข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง หนูมักมักเด้อจ้ะตำเส้นข้าวปุ้น มักที่สุดเลยจ้ะกินเส้น อืม แซ่บคักพี่น้องจ้า มันขนาดเลยจ้ะแซลมอน ตำใส่กับปลาแดกเว้ยแฮ่งแซ่บพี่น้องจ้า แซ่บคักเยอะ ช่วงนี้หนูอาจตอบข้อความช้าแหน่เด้อจ้าอย่าว่าหนูเด้อ ลูกหนูมัน เอาแน่เอานอนบ่ได้แหมจ้ะ นางกำลังอั่น คลานเป็นนะจ้ะกำลังจะตั้งไข่ละ ต้องแนมเบิ่งนางจ้ะ เอาไว้หม้องหาแนวกั้นแนวหยัง นางก็บ่อยู่เด้อจ้ะร้องว่าซั้น ก็เลยต้องปล่อยนางออกมาคลานจ้ะ <laughs> มื้อคืนนี้ ตื่นมาตีสามมาเล่นจ้ะลุกมาเล่น ช่วงนี้หนูนอนบ่ค่อยเต็มอิ่มจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะที่ ตอบข้อความช้า เขียนเมม เขียนข้อความถิ่มไว้เลยจ้ะ หนูตอบหาทุกคนยกเว้นอันข้อความเป็นสแตมป์นะจ๊ะหนูบ่เห็นข้อความหนูจั่งบ่ได้ตอบ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆบางคนเพิ่นจะว่า เป็นหยังหนูคือบ่ตอบกลับ หนูบ่เห็นข้อความนะจ๊ะ คันมันขึ้นสแตมป์หนูบ่เห็นข้อความ หนูขออนุญาตลบเด้อจ้ะ ข้อความที่เป็นสแตมป์ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มันมันแซ่บแซ่บ ปลาแซลมอน ลองซื้อมาตำมึงได้จ้ะ ข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ กินบ่ปากบ่เว้า หิวจ้ะพี่น้อง จักสิเว้าหยังแต่ละมื้อเนาะจ้ะ อยู่แต่ในห้อง คันบ่ไปตลาดก็บ่พ้อคนดอกจ้ะหนู อีหลี ว่าปีใหม่ว่าจะกลับไปสร้างบ้าน จะได้กลับบ่บุพี่น้องจ้า หันโควิดท่านบ่บ่ซาเนาะจ้ะ หนูหั่นเอาเองเด้อจ้ะ หั่นบ่งามปานใดแซลมอน <laughs> บ่แม่นมืออาชีพเด้อจ้ะ อืมแซ่บคัก ไปละจ้า หนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ้า อย่าลืมกดติดตามช่องหนูมิเชลเด็กดื้อณสิงคโปร์นะจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมด้วยจ้าเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย